สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PLUEMX Channel นะครับผมแล้วก็ กลับมากับด่านรีวิกไม่มีอีเวนต์อีกแล้วนะครับผมก็โดดเป็น 1-4 เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะครับ รอบนี้นะ แต่เหมือนจะมีนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่า แล้วก็โดดที่เดิมที่ประจำของเราเลยนะครับ ก่อนหัดนะ เพราะว่า ผมชอบโดดเมืองนี้นะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ ชอบโดดมากนะครับเมืองเนี้ย ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามผมด้วยนะครับ ที่คอยรับชมคลิปทั้งหลายทั้งแหล่ของผมนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ลงมาถึงพื้นแล้วครับ รีบเลยครับ รีบเลยครับ เก็บปืนก่อน จะมีคนหรือเปล่าวะ เก็บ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 มีแต่ลูกซอง โอ้โห ลูกซองอย่างเดียวเลยว่ะ มีคนไหม เฮ้ย นี่ไงโฟ มีคนไหมครับ มองดูฟ้า มองดูฟ้า เหมือนจะไม่มีใครลงนะ ถ้าลงช้ากว่านี้น่าจะเป็นบอทแล้วนะครับ ถ้าแบบว่ามีคนลงช้ากว่านี้อะ ต้องคอยดูนะครับว่าจะมีคนลงอีกหรือเปล่า ดึงปุ๊บ จังหวะนี้เราก็ฟาร์มของไปก่อนเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะมีก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ทันสังเกตนี่ไง เฮ้ยตกใจหมด ไปไหนแล้ว มานี่ไอ้หนูวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน ซ้ำเลยครับ น่าจะตัวเดียวไหม เห็นวิ่งมาคนเดียวโล่งๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามาคนเดียวหรือเปล่า หมดแล้ววะเมืองเนี้ย งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่ว่ามีคนดีกว่านะ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีคนหรือเปล่า แต่ถ้ามีก็อาจจะไม่ตัดนะ แต่ก็ไม่มี ถ้าไม่มีก็จะตัดไปนะครับ ก็หลังจากที่เก็บของอยู่ในเมืองเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ยินเสียงยิงกันข้างบนนะ ผมก็จะวิ่งขึ้นไปดูนะครับ มีอยู่คนหนึ่งครับข้างบน เฮ้ย เหมือนจะไม่ใช่คนหนึ่งว่ะ มันจะมีอีกนะครับ อยู่ไหนว่า นี่ไง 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 หลังต้นไม้ โดนหัวไปดิ ยิงดักไปก่อนนะ เคาะ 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 แม่งโดนตอนที่ว่าผมจะ โยกตัวเข้าพอดีนะครับ ก็ตายเลยนะ2คน มีแค่2คนนะครับตรงนี้ เราเก็บของก่อน ก่อนที่เราจะยิงตรงอื่นนะครับ เก็บ แล้วก็วิ่งกลับมา เหมือนจะมี คนอยู่แถวๆนี้อีกนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งตามเสียงยิงออกมานะครับ ก็ ข้างหน้าเหมือนจะมีคนนะ มันก็ยิงกันอยู่เนี่ยครับ เนี่ยเก็บเสียงเนี่ย เขายิงตรงไหน นี่ไง นี่ไง ฝั่งนู้น นี่ไงนั่งทำอะไร ซ้ำจบไปเลยครับ นั่งทำอะไรครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหาตัวเก็บเสียงก่อนนะครับ ที่ไหนแล้ววะ ตัวเก็บเสียงอยู่ไหนอะ นี่ไง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน นอนทำอะไร ก็แอบอยู่หลังต้นไม้นะครับ เขาไม่ให้ผมซ้ำ ตายซะ เฮ้ย ทางซ้ายก็ออก เฮ้ย ไม่ออก กองศพ ดูผิด เอาไงดี ผมกลัวเพื่อนเขาอะ ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเป็นคนนะ ตายอย่างน้อยก็ตายดิ ไปเก็บของก่อนดีกว่า ขอน้ำขอยาหน่อยจ้า ยาก็มีนะ แต่ว่าขอน้ำ กึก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 ปุ๊บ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  เก็บของเก็บของ <laughs> เสียงเก็บของ <laughs> นะครับลุยต่อครับ ลุยต่อครับ หน้ามีไหม มาจากไหน ลูด โอ้โอ้โอ้ มาจากไหนเนี่ย นายน่ะ นายเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร มีไหมตรงนี้ มีไหมคนดี โอ้เสียงยิงแบบจ้าละวันเลยนะ ผมจะออกไปดูว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ น่าจะข้างหน้า หลังต้นไม้ หามุมยิงก่อนเขายิงกันตรงไหนวะ เออ เฮ้ย เออ ยาลิส282เน็ตถึงไหม เขาชุบกันตรงไหนวะ เหมือนจะชุบกันอยู่นะ ผมก็ไม่กล้าวิ่งขึ้น น้องอีกหนึ่ง ข้างบนน็อกสวย มีอีกไหม ที่บ้านจะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม มีคนมาเจอ ซ้ำไปเลย อย่า เยอะเกือบไป ปั๊มยาอย่างเร็ว ปั๊มแบบ โอ้โหไอ้เหี้ยตกใจ เอ้า บ้าเก็บของบ้าเก็บของ บ้าเก็บของ ทำอะไรอ่ะ บ้าเก็บของหรอ จุ๊บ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 ไปพอละเดี๋ยวอะไรเยอะแยะ จะตุนอะไรนักหนาฮะ จะตุนของไปไหนนักหนา เติมยาเติมอะไรเรียบร้อยก่อนครับ ไปดูต่อวิ่งเข้าวงดีกว่า ถ้าข้างหน้ามีคนนี่เราซวยเลยนะ วิ่งเข้าทางมิดดีกว่านะครับ ดีกว่าไหม ผมไม่มั่นใจว่าทางมิดมันจะมีคนหรือเปล่านะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะวิ่งยิงแบบผมนะ เพราะผมไม่ค่อยชอบขับรถนะ เหมือนจะตายเลยยังไงไม่รู้เวลาขับรถอะ แบบ ขับไปปุ๊บชนผิดที่อย่างเงี้ยแล้วก็ตี้ลุมยิงตาย ไม่รู้สิ เป็นประจำครับ ขอสโมกเก็บของแป๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีใครไหมมีใครไหม โอ้เก็บไปแล้ว แต่ว่ายังมีปืนไอ้100 นัดเอ้ย75 นัดนั่นอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบเล่นนะปืนนั้นมันหนักนะ คิดว่าในเมืองนี้จะมีไหม เหมือนจะไม่มีมั้งไม่ได้ยินเสียงเอ้ยมีว่ะมี อยู่ไหน แล้วกูจะยิงกำแพงทำไมเนี่ย
อ้อมไปครับ สเปรย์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 พริกไทย เอาดิ โดนไฟนะ ปุ๊บ ปุ่ม อ้าว ไม่โดนเหรอ เอาไฟไปกิน ไฟวินโฮ เราจะขึ้นไปชาร์จเขาเลย เอ้ยกูจะเหยียบไฟตัวเองไหมเนี่ย ช่างแม่ง ก็ชาร์จไปเถอะ ปุ๊บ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  <laughs> แค่นี้เอง ง่ายๆ จบแล้วครับ
ก็ดูเหมือนว่าข้างหน้าจะมีคนนะครับ อยู่บนบ้าน ไม่น็อกว่ะ มันไม่น็อกอ่ะ น็อกไปดิ น็อกไป น็อกไป ออกไปเลยครับ เพราะว่าทางซ้ายมีอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจว่า2คนหรือเปล่า เฮ้ย อ๋อ ตัวที่ผมซ้ำ เอ้ย นี่ไง น็อก เฮ้ย ตายเลย อ๋อ เขาเป็นตี้เดียวกันนะครับ แล้วก็ ไง ตัวจบ โอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า